สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนิยายที่มีหลายโลกในเรื่องเดียวมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่าผ่ามิติจีบตัวประกอบค่ะ มีทั้งหมด หก เล่มจบ เป็นนิยายวายแปลจริงของสำนักพิมพ์ Taisei นะคะ ต้องบอกเลยว่าหน้าปกเขาสวยจริงๆนะคะสำหรับนิยายเรื่องนี้ก็คือฉันก็โดนปกน้องเขาตกมาเหมือนกันเนาะ ก็เรื่องนี้สำหรับเราค่อนข้างจะเบาสมองพอสมควร ก็เหมาะกับคนที่แบบอยากอ่านเรื่องแบบเบาๆตลก นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ก็ยังมีปมให้ตามลุ้นอยู่นะคะ เรื่องย่อค่ะ ซุยหยวนหรือก็คือนายเอกของเรา น้องเป็นนักแสดงตัวประกอบชายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเข้าไปรับบทบาทในโลกต่างๆค่ะ ข้างตัวน้องจะมีระบบ ห้าสองสามเจ็ด อยู่ด้วยตลอดเวลา นายเอกเรื่องนี้จะค่อนข้างซื่อนิดนึงนะคะ แบบ เพราะว่าในเล่มหนึ่งเนี่ยน้องเขาจะเพิ่งเกิดขึ้นมาเลย นายเอกจะมีความมุ่งมั่นในการทำตามบทบาทของโลกมากๆค่ะ ก็คือน้องเขาไม่ใช่มนุษย์นะคะ แต่ว่าเหมือนแบบสร้างถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นนักแสดงตัวประกอบชายค่ะ ก็หลังจากจบในแต่ละโลกแล้วเนี่ย นายเอกจะได้คะแนนตามความสำเร็จของพล็อตเรื่องนะคะ ก็คือถ้าเรื่องเป็นไปตามพล็อตมากเนี่ยก็จะได้คะแนนมาก แล้วก็สามารถเอาคะแนนที่ได้เนี่ยไปซื้อไอเทมจากระบบได้ด้วยค่ะ พระเอกเรื่องนี้นะคะ ชื่อเจ้าซีเหอค่ะ เป็นนักแสดงเหมือนกัน แต่ว่ามีบทบาทเป็นเอ่อพระเอกในโลกต่างๆแทนนะคะ ก็เจ้าซีเหอเนี่ยเป็นนักแสดง วี ไอ พี ที่ผ่านเนื้อเรื่องมาอย่างโชคโชน ก็นับได้ว่าเป็นรุ่นพี่ของนายเอกนั่นเอง คะแนนเยอะประสบการณ์เยอะจนสามารถหลุดจากพล็อตเรื่องได้ ก็คือไม่ต้องทำตามพล็อตเรื่องก็ได้นะคะ ระบบพระเอกชื่อ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ แล้วก็มีความสามารถมากกว่าระบบ ห้าสองสามเจ็ด ของนายเอกนะคะ อ่า หลังจากนี้เราจะสปอยโลกแรกแบบคร่าวๆให้ฟังนะคะ โลกแรกเป็นยุคโบราณค่ะ บทบาทซุยหยวนเป็นอ๋องเอาแต่ใจก็คือเขาเป็นในเรื่องเนี่ยน้องจะเป็นคู่กัดกับนางเอกในเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ตามเนื้อเรื่องเดิมเนี่ย นายเอกต้องไปเจอกับนางเอกในตลาด แล้วก็หลังจากเถียงกันแล้วเนี่ยตัวละครที่ซุยหยวนเล่นเนี่ยก็จะชอบนางเอกในเรื่องค่ะ แต่ความจริงก็คือตัวซุยหยวนเนี่ยเหมือนเป็นนักแสดงที่เพิ่งเกิดนะคะ ก็เลยแบบเห็นข้าวของต่างๆในตลาดก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ ตัวระบบ ห้าสองสามเจ็ด เองเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามก็ด้วยความเอ็นดูซุยหยวนก็เลยแบบอธิบายสินค้าในตลาดให้ด้วยนะคะ ก็จนถึงตอนที่ต้องเข้าฉากทะเลาะกับนางเอกค่ะ ซุยหยวนก็คือแบบข้าวของเต็มมือเลยก็เลยแบบว่า เออทำไงดีนะอะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็คือมีคนเสนอเข้ามาว่าแบบเออจะช่วยถือของให้นะซุยหยวนก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือโยนให้คนนั้นถือแทนโดยที่แบบระบบก็ห้ามไม่ทัน ก็หลังจากแสดงตามบทเสร็จแล้วเนี่ยถึงรู้ว่าคนที่ถืออ่ะก็คือพระเอกของเรื่องหรือก็คือเจ้าซีเหอนั่นเองค่ะ แต่ตอนนั้นนะคะ พระเอกกับนายเอกเนี่ยยังไม่รู้จักกันก็เลย เออนายเอกก็เลยคิดว่าแบบเออนอกบทนิดๆหน่อยๆคงไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากพระเอกเจอซุยหยวนเนี่ยก็ค่อนข้างชอบนิสัยที่แบบเหมือนเด็กของซุยหยวนก็เลยแบบตามติดนะคะทำให้พล็อตเรื่องเนี่ยมันเปลี่ยนแทนที่เจ้าซีเหอซึ่งเป็นพระเอกเนี่ยจะไปสนิทกับนางเอกตามเนื้อเรื่องเดิมแต่ว่าดันกลายไปว่าไปสนิทกับตัวซุยหยวนซึ่งเป็นแบบคล้ายๆ mini boss แทนนะคะ แล้วก็ตามบทซุยหยวนเนี่ยต้องชอบนางเอกแต่ว่าปากไม่ตรงกับใจนะคะก็เลยแบบแสดงตามบทบาทไปแต่ว่าอีกทางเนี่ยเออน้องก็พยายามที่จะให้เจ้าซีเหอเนี่ยไปรักกับนางเอกตามบทด้วยแต่ว่า ตัวเจ้าซีเหอเนี่ยด้วยความที่แบบก็มีความแบบกวนตีนนิดนึงเจ้าซีเหอก็เลยสวนเออซุยหยวนไปว่าแบบเออเมียเพื่อนเนี่ยเราไม่ยุ่งนะอะไรอย่างนี้คือน้องก็ไม่รู้จะทำยังไงจนนางเอกในเรื่องอ่ะไปแต่งงานคนอื่นแล้วก็ซุยหยวนเลยต้องพยายามประคองพล็อตเรื่องที่เหลืออยู่ในส่วนของนางเอกของเรื่องเนี่ยช่วยพระเอกก่อกบฏแทนเล่นเพลงส่งพระเอกไปทำสงครามหรือว่าเข้าคุกแทนนางเอกด้วยนะคะก็คือจนเรื่องนี้เนี่ยในโลกตอนแรกมันจะเป็นแบบโลก normal ชายหญิงธรรมดาก็กลายเป็นแบบโลก บี แอล ซะอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ ซีเออสุดท้ายเนี่ยซุยหยวนก็เลยแบบจากพระเอกตามเออไปตามพล็อตเรื่องเดิมนะคะ ส่วนเจ้าซีเหอเนี่ยตอนแรกก็คือก็แค่แหย่ซุยหยวนเล่นแต่ว่าด้วยความที่ซุยหยวนน่ะเล่นบทบาทได้สมจริงมากก็เลยแบบ เข้าใจว่าตัวละครซุยหยวนเนี่ยรักตัวเจ้าซีเหอจริงๆพอซุยหยวนจากไปเนี่ยเจ้าซีเหอก็เลยแบบเสียใจที่ไม่สามารถคว้าคนที่ตัวเองรักไว้ข้างกายได้นะคะ ก็หลังจากจบโลกนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็กลับมิติที่ไปไปที่จุดตัดโลกก่อนที่จะไปโลกต่อไปอะค่ะเจ้าซีเหอก็เลยได้รู้ว่าเออซุยหยวนเนี่ยเป็นนักแสดงเหมือนกันเลยเข้าใจไปว่าโดนรุ่นน้องคนนี้ปั่นหัวเล่นส่วนซุยหยวนเนี่ยพอเห็นแบบคะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดินก็แบบปวดใจแล้วก็ยิ่งคิดว่าแบบเออทำไมพระเอกอีพระเอกคนเนี้ยมันก็เป็นนักแสดงเหมือนกันแต่ว่าทำไมไม่แสดงให้มันดีๆจะได้ได้คะแนนแบบเยอะๆด้วยกันอะไรอย่างนี้ เออหลังจากนั้นเจ้าซีเหอที่เข้าใจผิดว่าตัวเองเนี่ยโดนน้องปั่นหัวนะคะก็เลยแบบตามไปโลกอื่นตามน้องด้วยอะไรอย่างนี้ ก็คือเรื่องนี้ตามความเห็นเรานะคะเป็นเรื่องที่เบาสมองอ่านสนุกเรื่องนึงเราก็สามารถอ่านซ้ำได้หลายรอบสำหรับเรานะคะก็หลังจากนี้จะมีความเป็นมาของนายเอกกับพระเอกด้วยว่าแบบ เออทั้งสองคนเนี้ยที่แท้จริงคือใครแล้วก็มีตอนที่นายเอกพยายามหลบไม่ให้พระเอกรู้ด้วยว่านายเอกแสดงเป็นตัวละครไหนเพื่อที่จะได้หนีพระเอกไปได้นะคะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยพระเอกก็ค่อนข้างจะตามติดนายเอกมาก ก็แล้วก็ตัวระบบห้าสองสามเจ็ดนะคะของนายเอกเนี่ยก็จะแบบค่อนข้างน่าเอ็นดูอยู่เพราะว่าพระเอกเรื่องนี้คลั่งรักแถมขี้หึงมากแล้วก็ตัวระบบเนี่ยก็จะพยายามช่วยนายเอกให้หนีไปจาก อีพระเอกคนนี้ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนี้นะคะจะเป็นแบบว่านายเอกก็จะแบบเนื้อหอมในหมู่ตัวละครหลักด้วยก็คือบางเรื่องเนี่ยคือชอบนายเอกกันหมดทั้งแบบพระรองนางเอกพระเอกแล้วคือแบบตัวนายเอกอะพยายามจะทำตามพล็อตเรื่องไงมันก็เลยจะแบบขำๆนิดนึง ก็แนะนำเลยค่ะ อย่าลืมไปสอยกันนะ ก็ออกครบหมดแล้วสะเออหกเล่มจบนะคะ เอออาจจะมีสปอยงงๆไปบ้างนะคะ เพราะเรื่องนี้มันจะค่อนข้างที่จะแบบมันเป็นโลกโลกกันเนาะ ก็เลยอาจจะแบบพูดผิดพลาดไปนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเนี่ย ถามเราในช่อง เออช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามตอบ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังรีวิววายเรื่องต่อไปของเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ